สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เสนอคำว่าการสร้างชาติหรือสร้างประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ ผมพยายามจะพูดเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ว่าการสร้างชาติของสหรัฐอเมริกาในฐานะที่ผมได้เดินทางไปเที่ยวไปทำกิจกรรมทางวิชาการและก็เปรียบเทียบให้เห็นถึงการสร้างรัฐหรือสร้างประเทศของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับในการสร้างรัฐของอเมริกาเนี่ยนะครับ เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเพิ่งเกิดแต่ว่าเมืองต่างๆในอเมริกาหรือชุมชนการเมืองต่างๆในอเมริกาเกิดขึ้นนาน แล้วก็มีอิสระอยู่ตลอดเพราะการสร้างรัฐสร้างเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อจะทำให้เมืองต่างๆมาอยู่ภายใต้ร่มของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มาจากกระบวนการประชุมมาจากกระบวนการปรึกษาหรือของแต่ละรัฐหรือแต่ละเมืองเป็นการประชุมคองเกรสกันนะครับที่คาร์เพนเตอร์ฮอลล์ที่เมืองฟิลาเดลเฟียมีการประชุมกันหลายครั้งครับโยงไปถึงการประชุมที่เมืองนิวเฮเวนของเขานะครับมีการประชุมเพื่อปรึกษาหรือเมืองโน้นจะเอายังไงเมืองนี้จะเอายังไงอะไรเราทำอะไรเราไม่ทำและก็ตั้งคณะกรรมการกันขึ้นมานะครับหนึ่งชุดเพื่อทำการศึกษาและเตรียมการเขียนรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้น ทุกคนก็จะต้องปฏิบัติตามนี่คือการสร้างรัฐที่อเมริกาบนพื้นฐานมาจากความเป็นอิสระของเมืองแต่ละเมืองหรือชุมชนการเมืองต่างๆมาร่วมประชุมกันและเกิดสัญญาประชาคมเพื่ออ มีการเลือกประธานาธิบดีและก็มีรัฐธรรมนูญครับ ในขณะที่ของไทยนะครับท่านผู้ชมครับการสร้างรัฐหรือการสร้างประเทศตัวอย่างของไทยเนี่ยมีตัวอย่างที่หลายหลายช่วงหลายตอนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแต่ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านพระองค์ท่านได้สร้างรัฐหรือสร้างประเทศหรือสร้างชาติของไทยเนี่ยโดยกำหนดอำนาจโดยพระมหากษัตริย์ที่รัฐบาลกลาง พยายามที่จะรวมศูนย์อำนาจ การเมืองที่อยู่ตามชุมชนต่างๆตามเมืองต่างๆนครศรีธรรมราชปัตตานีนะครับภูเก็ตหรือว่าเชียงใหม่ล้านนานครร้อยเอ็ดเนี่ยดึงอำนาจเหล่านั้นให้มารวมศูนย์ไว้ที่รัฐบาลกลางนะครับ ดึงอำนาจที่กระจัดกระจายในราชสำนักที่นะครับมาไว้ที่พระองค์ท่าน และก็สร้างกลไกที่รัฐบาลกลางโดยมีกระทรวงทบวงกรมนะครับในขณะเดียวกันก็ให้มีองค์กรที่เรียกกันว่าราชการส่วนภูมิภาคมีจังหวัด มีอำเภอมีตำบลหมู่บ้านเพื่อที่จะส่งต่ออำนาจจากรัฐบาลกลางออกไปปฏิบัติการทางอำนาจในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอในจังหวัดกระบวนการสร้างในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าจึงเป็นการสร้างรัฐมาจากรัฐบาลกลางโดยพยายามจะรวมศูนย์อำนาจแบบเบ็ดเสร็จไว้ที่พระองค์ท่านเพราะฉะนั้นเป็นจึงเป็นการเมืองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในการสร้างประเทศนะครับ สองประเทศเนี่ย สองกรณีครับท่านผู้ชมครับการสร้างรัฐไม่เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะครับแต่การสร้างรัฐสร้างประเทศหรือสร้างชาติเนี่ยมันมีกลไกมันมีกระบวนการมันมีความเหมือนมีความแตกต่างกันตามวัฒนธรรมผมยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาและเปรียบเทียบของไทยให้เห็นท่านผู้ชมครับ ทั้งสองนี้เป็นตัวอย่างของสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ว่าด้วยการสร้างรัฐสร้างชาติหรือสร้างประเทศครับ